นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธมะ อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม พุทธมา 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 อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม นะโมตัส